เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภออุ้มผางจังหวัดตากได้รับรายงานว่ามีเหตุไฟไหม้พื้นที่พักพิงผู้ลี้ภัยจากการสู้รบบ้านนุโพตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากจึงระดมกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมประสานรถดับเพลิงในพื้นที่อบต.แม่จันและพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพบไฟไหม้พื้นที่พักพิงบริเวณโซน 16A และโซน 16B ซึ่งอยู่ติดกันโดยเพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเพราะที่อยู่อาศัยส่วนมากเป็นเรือนไม้หลังคาใบตองแห้งจึงช่วยกันสกัดไฟไม่ให้ลุกลามไปโซนอื่นโดยขณะเกิดเหตุมีผู้ลี้ภัยนับหมื่นคนต่างก็ขนทรัพย์สินและนำพาเด็กคนชราวิ่งหนีตายอย่างโอลหน จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะพบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายถูกไฟไหม้จำนวน 88 หลังคาเรือนเป็นพื้นที่โซน A 58 หลังคาเรือนและโซน B 16 และโซน 16B จำนวน 30 หลังคาเรือนมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 274 คนส่วนสาเหตุของไฟไหม้พบว่าเกิดจากการก่อไฟเตาถ่านสำหรับประกอบอาหารบริเวณบ้านหลังหนึ่งในโซน B10 ในโซน 16B ซึ่งเป็นบ้านพักของนางซานซานวินไม่ทราบนามสกุลอายุ 30 ปีโดยไฟได้ลุกลามไปยังพื้นที่โซน 16A เบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้การช่วยเหลือโดยการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นพร้อมจัดที่พักอาศัยชั่วคราวที่อาคารสำนักงานพื้นที่พักพิงบ้านนุโพตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตค่ะ